คุณพักดื่มน้ำก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปอีกไกลเดี๋ยวมีขนมด้วยค่ะ
อ่ะมา
ดื่มน้ำ
ขอบคุณครับ
นี่ขนมลูกชุบของโปรด
อืม
ชื่นใจไหมเหนื่อยไหมคะ
เอาไหม
ไม่ค่ะ ไปอีกไกลเลย โฮ้ย โฮ้ยคุณ
อืม
รักตัวเองไม่ได้เลยอะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
หน้าเหี่ยวมาก โอ้ยตีนกา โอ้ยแก่มากเลยอะคุณ โอ้ย อ้วนฉุเลยอะ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
อืม
คุณช่วยพูดให้กำลังใจหน่อยสิคะ โอ้ยแย่จังเลย
คุณสายตายังดีมากอยู่เลยนะ
นั่นชมใช่ไหมคะ
ครับ
ฟังดูแปลกๆนะคะ
ไปต่อกันดีกว่าเนาะ ไป เดี๋ยวขนมค่อยทานนะคะ
เหมือนจะว่าหรือเปล่า
ไปต่อกันดีกว่าเนาะ
อ้าวคุณเดี๋ยวดูทางให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวดู GPS ให้ค่ะเอาโทรศัพท์มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดูเองได้ไม่เป็นไร
วางอย่างนั้นไม่ถนัดอันตรายค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะ เดี๋ยวตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับ
นี่ไปเม้นอะไรเนี่ย
เม้นอะไร
ชอบคุณครับ
ชอบคุณอะไรคุณดูดีๆไม่มี
เฮ้ย
มีแต่ขอบคุณครับ
คุณพิมพ์ว่าชอบคุณครับ
ไม่มีคุณดูดีๆมีแต่ขอบคุณครับมันอยู่ใกล้กันหรือเปล่าสงสัยพิมพ์ผิด
ไม่ใช่อ่ะคุณพิมพ์ว่าชอบคุณครับ เนี่
ไม่ใช่ก็สงสัยมันพิมพ์ผิดโอ้ย
ยคุณดูดิดูเนี่ย ดูเลย เนี่ยคุณดู
คุณดูปากก่อนได้ไหมเนี่ยกำลังจะเลี้ยวรถ กำลังจะเลี้ยวรถครับ
เดี๋ยวไม่รอดนะมึง
ครับ
ขับไป
ครับ